ทำไม่ได้หรอก ช่อง YouTube อะไรปัญญาอ่อนไร้สาระ TikTok อะไรยังไงมันก็ไม่ดัง สวัสดีครับผมชื่อจำนะครับผมก็ จะมาบอกว่าผมนั้นโดนอะไรมาบ้างนะครับและคลิปนี้ผมหวังว่า จะมีคนดูแค่50คนนะครับขั้นต่ำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ ผมตอนเด็กผมมักจะโดนดูถูกว่า ทำไม่ได้ เพราะว่า ตอนเด็กทุกคนอาจจะต้องเคยได้ยินคำถามนี้ครับว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไร โตขึ้นเพื่อนบางคนของผมนะก็อยากจะไปเป็นครูเป็นตำรวจทหาร เป็นหมอ หรือ เป็นอะไรก็ช่างอ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะคือเขาก็บอกไปแต่ละคนพูดไปรู้ไหมแต่ผมพูดกับอาจารย์หรือว่าพูดกับครูว่าอะไร ผมบอกว่า ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์คนดังเอาง่ายๆคือผมอยากจะเป็นคนดังผมคิดว่าการที่เราเป็นคนดังคือแม่ง ทำให้เรานั้นได้เปิดโลกกว้างมากขึ้นผมคิดประมาณนี้ <sighs> ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีคนดูถึง50หรือเปล่าอาจจะไม่ถึงอย่างน้อย 2-3 คนก็ได้ นะครับ <coughs> ผมไม่มีอะไรมากนอกจากความพยายาม นะครับผมพยายามทำคลิปฮาๆนะ ใน TikTok ผมทำคลิปฮาๆเยอะมากแต่ดูยอดวิวดิ แค่นี้ ผมเห็นยอดวิวแล้วเอาตรงๆนะผมก็รู้สึก ท้อใจบ้างแต่ว่า เราเพิ่งเริ่มก้าวแรกก้าวแรกผมมั่นใจว่า ยากที่สุดและผมต้องผ่านจุดๆนี้ไปให้ได้ โอเคหลังจากนี้ผมจะฝากถึงตัวผมเองนะครับ ก็ อาจจะมีคำหยาบหรือว่าคำที่ ยากมากๆนะ คือผมไม่รู้ดิผมจะอธิบายยังไงดี คือมันอาจจะเป็นคำหยาบก็ได้นะโอเค เฮ้ยว่าไง ผมว่าไงตัวกูในอีก5ปีข้างหน้า กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงนั้นจะ ทำ YouTube หรือ TikTok ดังหรือเปล่าและคลิปนี้ จะมีคนดูหรือเปล่ากูก็ยังไม่รู้เลย แต่ว่า มึงอย่าลืมนะว่า ตอนนี้มึงมีความพยายามกับไฟที่ เล็กมากๆตอนนี้ช่องมึงใน YouTube อ่ะผู้ติดตามอาจจะเป็น100คนใน TikTok ผู้ติดตามอาจจะเป็นแค่ 1,295 คน96 คน แต่ว่ามึงเป็นเม็ดทรายนะตอนเนี้ย มึงอย่าลืมว่ามึงเป็นแค่เม็ดทรายตอนนี้ซึ่งมันเล็กมาก มึงทำให้เม็ดทราย เม็ดน้อยๆเนี่ย เป็นทะเลทรายได้ไหม กูไม่รู้ว่าตัวกูตอนนี้มึงดูกูอีก5ปีข้างหน้านะ กูไม่รู้ว่ามึงจะมีผู้ติดตามเท่าไหร่ จะมีคนดูหรือเปล่า หรือคลิปมึงอาจจะไม่น่าสนใจก็ได้ เพราะว่าแม่งคู่แข่งเยอะจัด ตอนเนี้ยกูเริ่มทำตอนปี 2025 กูไม่รู้ว่าปี 2030 กูจะดังหรือเปล่า หรือมึงตอนนี้มึงดังหรือเปล่า ถ้ามึงดังเนี่ยมึงแม่งถือว่าดีนะ ถือว่ามึงเปลี่ยนชีวิตและมึงเดิมพันถูก แต่ถ้ามึงไม่ดังเนี่ย ถือว่าชีวิตมึงก็อาจจะเป็นเด็กเร่ร่อน ไม่เร่ร่อนดิ เป็นเด็กที่ยังทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จไม่น่าได้ ถ้าตอนนี้มึงดังนะ กูถือว่ามึงนั้นพยายามจนถึงจุดๆนั้น กูไม่ได้เชื่อเรื่องโชคหรอกนะ ว่าโชคชะตาจะพาให้มึงดังหรือเปล่า ถ้ามึงดังได้แสดงว่ามึงแม่งโคตรเก่ง แต่ถ้ามึงดังไม่ได้ ไม่รู้ดิ กูก็ไม่รู้หรอก ถ้ามึงดังไม่ได้ มึงอาจจะเป็นแค่คนปกติ ที่แม่งพยายามแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ แค่นั้นเอง การเดิมพันของมึงในครั้งนี้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า หรือจะรอดหรือเปล่า แต่กูเชื่อมั่นว่ามึงทำได้ โอเค คลิปนี้ผมไม่หวังอะไรมาก อย่างน้อยคนดูคลิปผมสักคนนึง หรือ50คนขั้นต่ำก็ได้ ผมหวังแค่นี้ ในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณครับผม